เอาละแล้ว ตอนนี้บรรยากาศ ที่นี่เนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรฝนจะตกหรืออะไรไม่รู้แต่มันมืดแล้ว แบตเตอรี่เหรอะแบตเตอรี่ อ๋อโอเคเราอาจจะต้องลอยอันนี้ไป เราต้องปีนขึ้นได้สักจุดหนึ่งนะครับ ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ เอาละครับ ปัญหาหนักอกของนายอาร์มหลงทางครับ แล้วแบตก็จะหมด ไปทางไหนครับคุณผู้ชมครับ สามารถส่งอ้ออันนี้คือทางที่เราเข้ามาใช่ป่ะ เออแล้วเราจะต้องไปทางไหนครับ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกได้นะครับ แบตก็จะหมดครับ เอ๊ ต้องมีที่ให้เรากระโดดขึ้นสิครับ หรือดำน้ำครับ เอาแล้วไง แบตจะหมดแล้วไง แบตจะหมดแล้วดนตรีแม่งก็บิ้วกูจัง ก้ม ก้มก้มอะไรครับ ก้ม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 แบตหมด ย่อตัวครับ ย่อตัวไปไหนครับ ย่อไม่ได้ครับกด control ไม่ได้เลยครับ นี่คือทางไปของเรา เดี๋ยวนะ ดนตรีมันจะงิ่งงิ่งงิ่งไปไหนเนี่ย หรือว่าอาจจะไม่ใช่ทางนี้หรอ มันต้อง หรือเราต้องปีนขึ้นทางนี้ อันนี้น้ำลึกครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเค อ๋อนี่คือทางที่เรามา นี่คือทางที่เรามา แล้วเป้าหมายของเราคือไปทางนั้น เราจะไปยังไงเรากระโดดขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นได้ครับห้องเมื่อกี้มีไว้เก็บแบตเตอรี่อย่างเดียวโอเคลุย อืม เสียงอะไร อืมไม่ต้องลุกขึ้นมานะ อืมทางนี้ตันครับ ข้างหน้ามีอะไรไหม อืมเอ่อไม่ตันนะจริงๆลงไปได้แต่เดี๋ยวขอไปดูอีกทางหนึ่งก่อนนะครับ อ๋ออันนี้ตันกว่าโอเคไป ลุยครับ อืม โอเค แบตกูหมดไปก้อนๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรนะครับ เชื่อมากครับ มองเฮียอะไรไม่เห็นสักอย่าง โอ้โหเกมหานี่ นรกแตกจริงๆ นั่นใช่ทางออกของเราไหมใช่คำตอบของปัญหาเราหรือไม่ เอ๊ะ อันนี้มันทางเรามาเปล่าวะ น่าจะใช่ โอเคอันนี้คือทางที่เรามาเราจะหันหลังหนึ่งร้อยแปดสิบองศาปุ๊บ แล้วเราจะเดินหน้าตรงยาว อืม ก็ แบตหมดอีก เยี่ยมไปเลย อุ้ย เชี่ยมากบิ๊กโชว์ อะไรวะ อืม อยู่ไหนไม่รู้แต่กูเห็นทางสว่างกูละกูเห็นทางสว่างกูละ ไอ้เหี้ยไม่มีบันไดครับ อ๋อนี่บันไดอยู่นี่ครับ ไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหน กูไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนกูไปแล้ว ขึ้นขึ้นแล้วครับพี่น้องครับขึ้นแล้วครับกระโดดเกาะคือปีนครับปีนครับ ดนตรีจะคึกคักไปไหน เออ อ้าวนี่มึงจะทุบกูใช่ไหมนี่ไอ้มึงมึงอยู่ดีๆมึงวิ่งมาทุบกูง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย มึงนี่เหี้ยจริงๆเลย Get back พองไม่ไปไม่กลับไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นปุ๊บวิ่งยาวปุ๊บเมลวาดโอ้ยเหี้ยเตะทางตันอีกโอ้ Get back เหี้ยอะไรเหรอ แม่งส่งคนมากดดันกูไง แม่งส่งคนมากดดันกู ช่องแคบมาริกา โอเคเมลวาดครับ ขึ้นไปครับ เอ๊ะ มันทางเดิมเปล่าวะเนี่ย อืม Reach the ground floor ครับเป้าหมายคือขึ้นไปถึงพื้นดินอันนี้มันใต้ดินครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับพี่น้องครับ แล้วเราจะไปยังไงครับอ๋อนี่ครับโอ้โห แม่งคือ artist แม่งสูงส่งมากคือแม่งมีไฟลอดออกมาแล้วข้างในมีเลือดแล้วแม่งเป็นท่อเล็กๆทำยังไงครับบังคับกูเข้าครับ อ๋อ left mouse button แล้วก็ push forward ผลักของได้ครับ ผลักได้ครับ ผลักของได้ครับ เป็นกูกูไม่เข้ามาหรอกทางเนี้ย พี่อยู่ดีกินดีไหมพี่ เอ้า ไฟดับอีกหอยลายผัดอายีซอส เชี่ยมากครับ เอาละครับ ค่อยๆครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรครับ ตามแสงไฟไปครับผมไม่ค่อยสนใจ achievement เท่าไหร่ครับนาทีนี้ นี่คือทางขึ้น แล้วนั่นคือทางไหนอาจจะมีแบตเตอรี่ให้เก็บครับ หืม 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 ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์ ไอ้ศาสตร์ พี่น้องเราเอาไงดีครับ เราควรที่จะเปิดประตูนั่นหรือไม่ ผมว่าเราไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เราควรที่จะไปตามทางของเรานะครับ นั่นก็คือขึ้นไปสู่ชั้นบน ซึ่งล็อก เยี่ยมไปเลย สรุปก็คือกูต้องดันประตูนั้นเปิด แล้วก็เจอกับแม่งอีกนะครับ พี่ไม่มีแบตเตอรี่ให้ผมสักก้อนเหรอ เอาละ เอาละครับ เอาละครับ พี่น้องครับ ผมจะตามแสงไฟไปอย่างเดียวครับ โอเค มีท่อให้มุดอีกแล้วครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเกมเป็นเกมมุดท่อแล้วครับ สัตว์ สัตว์มากครับ อือหือ โหดมาก โหดมากครับ มีแฟ้มครับ โอ้ อ่ารายงานผลคนไข้โดยริกเทรเกอร์ คนไข้คนนี้ช่างโชคร้าย ไม่สามารถที่จะรอดชีวิตได้ ผมพยายามดีที่สุดแล้ว แต่ผมก็เป็นแค่หมอ ไม่ใช่ Miracle Worker หมายความว่าไม่ใช่เทพเทวดามาจากไหนนะครับ ผมก็เพิ่งมาทำใหม่นะครับ เพิ่งเพิ่งจบมาว่างั้นเถอะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้อยู่ ก็ยังไงก็ตามนะ ก็บางต้องมีบางคนแหละที่ต้องพยายามที่จะตัดเอ่อโปรเจกต์ Walrider ออกมา เพราะว่ามัน Walrider นี่แดกตังเป็นอย่างมากเลย เราน่าจะเอางบมาทุ่มกับเรานะ บิลลี่นะครับ เพราะว่าบิลลี่นั่นเองนะครับ ก็คืองบไปลงกับบิลลี่นะครับ ผมสามารถที่จะใช้งบแค่นี้รักษาคนป่วย แปดสิบ คนได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ แล้วผมก็พยายามที่จะเรียนเรื่องของชีววิทยาอยู่นะครับ แล้วก็ <laughs> ประมาณว่า เอ่อ มนุษย์เราเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีไตนะครับ <laughs> อย่างน้อยผมก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน อันนี้คือที่โน้ตเขาบอกนะครับ เอาละ โอ้เสียงไหม โอเคครับ เกมมุดท่อ มุดท่อ แม่งน่าจะชื่อเกมสายลับช่องแอร์ไอสัตว์ คือไม่อยากจะว่าแต่ว่าไอ้ข้างล่างนั้นมันอะไรครับพี่น้องครับ ดัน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  ดัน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 ประตูเปิดได้ยังเปิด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 วิ่งปิดประตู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  เปิดประตูเปิดประตูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้อีกทางไหนอะ เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูปิดประตูปิดประตู ดัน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  ดัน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  อ้าว เปิดไม่ได้เหรอ ไปแล้วครับไปแล้วครับตามเลือดไปครับตามเลือด ปึ๊บดันครับปิดครับ ปิดครับเกมแม่งกดดันกูมากเลยครับ ประสาทจะแดกประตูพังอีก ปึ๊บยังไงครับสายลับช่องแอร์มาแล้วจ้าลุย เอาละครับเอาละครับพี่น้องครับตั้งใจครับตั้งใจครับตั้งใจครับแล้วบันจี้จัมป์
You slippery little whore.
โอ้โห
You can't hide!
เอาแล้วไง ลำบาก ลำบากกูจริงๆลำบากกูจริงๆลำบากกูจริงๆอ้าวเชี่ยแล้วไปทางไหนล่ะครับไปทางไหนล่ะครับ พี่น้อง พี่น้อง ไอ้เหี้ยมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วโอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้วช่องแคบมะละกา ไอ้เหี้ยไปทางไหน
You're gonna pay flesh in spades for making us chase you. Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumbwaiter if you want to live!
ไหนอะ ไหนอะ
Getting away!
You made the right choice here, buddy. Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy?
โอเค
The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
โอเค
Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car.
โอเคครับแม่งมัดกูแล้วครับคือไอ้นี่มันถามว่าเราเนี่ยเป็นเด็กเป็นเด็กไอ้เหี้ยหลวงพ่อนั้นใช่ไหมนะครับแล้วแม่งก็จับเราขึ้นรถเข็นแล้วก็มัดแล้วครับแม่งเข็นกูไปแล้วครับไอ้เหี้ย เริ่มมึนครับ แม่งเข็นกูไปแล้วบังคับกูดูกูหันไปมองหน้ามึงได้ไหม ไม่ได้ โอเค โอเค
You know, I love the mountain air up here at night.
ไอ้ เชี่ยนี่มันทางออก
You, you want to head out and take a stroll?
เนี่ย
<laughs> Go ahead, I'll wait here. <laughs> Go on, run free.
รันฟรีพอง
<laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
อืม
<laughs>
แม่ง Resident Evil หรือเปล่า กามเป็นมัดมัด เอาละครับ แม่งคือทางที่กูไปเนี่ย คือตามรอยเดิมมึงเลยเนี่ย รอยเลือดเนี่ย คิวมีคิวมี โอ้โห ชาร์จ ชาร์จ
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stance.
โอ้ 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 โอ้
Here we are, then.
โอ้ โอ้
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
ขอบคุณที่มานะ
It'll just need a second to wash up and, uh, oh, <laughs> home movies.
เดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการ ในอีกไม่ช้า
And it'll give us a chance to talk.
แม่งตูดแม่งยังมีกล้ามเลยไอสัตว์ ยันฮีเหรอมึง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. Uh,
อืม
no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
แม่งหยิบอะไรครับ โอเค
It's understandable.
โอ
I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter.
อะไรครับ
There's no other way.
อะไรครับ
Murder in is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith.
เอาละครับ พูดเรื่องเงินแล้วครับ
And that's what I'm here for.
ประมาณ ว่า
To make you
ประมาณว่าเรื่องศาสนา make กู believe แล้วมึงหยิบเหี้ยอะไรมา
believe.
มึง มึงทำอะไรกู เฮ้ย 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 เฮ้ยมึง
You paying attention?
โอ้โอ้ โอ้
Don't pass out on me.
โอโอเคโอเค
There's a lot for you to absorb.
ไม่ หลับไม่หลับตัดอะไรตัด ตัดอะไรกู ตัดอะไรกู ตัด ตัดอะไรกูไป ตัดอะไรกูไป เรียบร้อย
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer-driven means of production.
นิ้วกู
This thing is gonna sell itself.
เออ Left four Dead เปล่า แม่งตัดนิ้วกูไปสองนิ้ว ขยับเมาส์ ขยับเมาส์ เออ แล้วมึงต้องเดินไปหยิบกล้องวิดีโอมึงด้วย ใช่ไหม เพราะว่าสปิริตนักข่าวมึงสูงส่งแล้วก็ โอ้โห อ้วกครับ อ้วกก่อน อ้วกก่อนทีนึงเมื่อคืนลีโอใช่ไหม มึงอ้วกเป็นโรสเลยนะ เอาละครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตัดนิ้วกูไปแล้วไหนกูยังใช้กล้องวิดีโอได้เหมือนเดิม โอเค ทดสอบซ้ายขวาปุ๊บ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 ยังไหวครับ เออแต่เออยังไหวครับ ฟิตยังฟิตอยู่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเบรกกันตรงนี้นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาต่อกันที่ part ต่อไปนะจ๊ะ ห้า นาทีนะ เดี๋ยวเจอกัน